สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแจนอีกแล้วนะคะแจนฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ คันนี้เลยค่ะ มาพบคันนี้นะคะ เป็น Wildtrak นะคะ 1159 พร้อมสีพิเศษนะคะ Sedona Orange นะคะ เพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ ใหญ่ๆไปเลยแบบ Raptor นะคะ FORD ของเราเป็น two-tone นะคะ สีส้มตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ พร้อมไฟสิวนะคะ 3 จุดเป็น LED สีส้มค่ะ เปิดตอนกลางคืนนะคะแจ่มว้าวมากเลยค่ะ และตัวนี้นะคะจะใส่กรอบไฟ เลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะคะล้อมากับซุ้มล้อนะคะ แบบสปอร์ตไปเลยแบบ 6 นิ้วนะคะ และตัวนี้ช่วงล่างยกสูงค่ะ พร้อมปีกนกใหญ่ ๆ เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าฟอร์ดของเราปีกนกใหญ่ที่สุดอยู่แล้วค่ะ และยางนะคะ โอ้โห ตัวนี้นี่แบบออฟเซ็ตนี่ลึกมากนะคะ ตัวนี้ออฟเซ็ต22 นะคะ แม็กของเราจะเป็นแม็กสี two-tone นะคะ สีแดงตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ ยางโตโยต้านะคะ สเปคอยู่ที่นะคะ ตัวนี้สเปคของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 275 นะคะ 55R20 นั่นเองค่ะ พร้อมหมุดนะคะ สีแดงรอบๆแม็กแบบนี้เลยค่ะ ใครชอบออฟเซ็ตนะคะ ก็บอกแจนได้เลยนะคะว่าชอบออฟเซ็ตประมาณไหนนะคะ ล้อมากับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นบันไดข้างนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นรุ่น Shadow นะคะ เวลาเปิดประตูนะคะ จะมีไฟส่องสว่างทั้งตรงนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างและตัว Shadow ตรงนี้นะคะ รุ่น Hammer นะคะเหล็กนะคะ หนา 3 มิลเลยค่ะ ไม่เป็นสนิมแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีมากๆด้วยนะคะ เป็นไงคะ ตัวนี้ Wildtrak ของเราจะมี rack หลังคาให้อยู่แล้วนะคะ และจะติดเพิ่มในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ และมือจับและครอบมือจับนะคะ แบบสีดำด้านนั่นเองค่ะ สติกเกอร์นะคะจะสังเกตว่าสวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นม้านะคะ มาวิ่งเร็วนะคะ แรงม้าและลูกค้านะคะ ติดชื่อตัวเองค่ะ เป็นแบบ PP นั่นเองค่ะ ถ้าชื่อเราเป็นลักษณะตัวย่อแบบไหนสามารถสั่งติดได้เหมือนกันนะคะ ล้อมาเลยค่ะสาดโคลนไปเลยนะคะ นิดนึงนะคะ เป็นแบบสีดำด้านนะคะแรปไปสีไม่เสียนะคะ ให้มาดูของด้านข้างกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ FORD นะคะ สติกเกอร์ Ford พร้อมกับรังผึ้งเล็กๆนะคะ และสัญลักษณ์ PP สาดโคลนนิดนึงค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเขาออกแบบเองเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะออกแบบเองได้เหมือนกันนะคะ และในส่วนด้านหลังค่ะโอ้โหเท่มากๆเลยแจนติดนะคะครอบไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวแบบนี้เลย และสาดโคลนติดสติกเกอร์ PP พร้อมกับตัวม้าเหล็กของเรา FORD นะคะ และสาดโคลน ป้าบเข้าไปเลยค่ะ สัญลักษณ์ Wildtrak นะคะ และติดเรซินตรงนี้เข้าไปนะคะ Ranger สามารถที่จะทำให้เป็นสามมิติดุดันโดดออกมาได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ กันชนท้ายค่ะแบบ Hamer นะคะ ตัวนี้มีไฟ LED สองข้างนะคะ แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสและ ตัวนี้นะคะ ห่วงลากจูงจะเป็นแบบ โอเมก้านะคะ สีแดงค่ะเด่นๆไปเลยและลากได้จริงหลายตันมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ฝาครอบถังน้ำมันมีหรือเปล่านะ มาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ติดสติกเกอร์คล้ายกันเลยค่ะ แบบสองข้างเลย และเพิ่มในจุดของฝาถังน้ำมันแบบ Ranger ลายสปอร์ตนะคะ ให้ลูกค้าด้วย มาดูรอบคันกันนะคะ เป็นไงคะพี่ๆ Wildtrak นะคะ สามารถแต่งแบบไหนก็ได้เลยนะคะ หล่อทุกแบบจริง นะคะ แล้วก็สีของเรานี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ Sedona Orange ของเรา อันนี้ตัวขายเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ รุ่นนี้นะคะ สีนี้นะคะ ทักและแคปรูปนะคะ มาหาแจนได้เลยนะคะ อยากแคปไปที่อื่นนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรหาแจนได้เลยที่ 0818262623 นะคะ ถ้ารักแจนนะคะ คิดถึงฟอร์ดโทรหาแจนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ลงไม่ได้เลย
เท่ผุดๆ